ท่านทั้งหลายครับวันนี้ เป็นวันที่เราจะรำลึกถึงพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับคือพระเดชพระคุณ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโมนะครับ ซึ่ง วันนี้เป็นวันคล้ายวันละธาตุขันธ์ของท่าน ยี่สิบห้า มกราคม และที่สำคัญก็คือ เป็นวันที่วันนี้ทางวัดอัมพวันมีงานบุญใหญ่ครับ ได้เคลื่อนสรีระสังขารแล้วก็ องค์ พระพุทธรูปแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระโกศทองพระเกศทองนะครับ ที่เป็น เครื่องมงคล ไปยังมหาเจดีย์ที่วัดอัมพวันนั่นเองนะครับก็ น้อมกราบพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโมพระธรรมสิงหบุราจารย์ด้วยเสียงกล้าวกายใจจิตวิญญาณครับ สาธุสาธุสาธุครับ บุญใดที่ ลูกหลาน ได้กระทำไว้ดีแล้วตามแนวที่พ่อแม่ครูอาจารย์วางทางไว้ ก็ขอน้อมถวายเป็นมหาอาจาริยบูชาทั้งสิ้นนะครับ ทักทายคุณทุกคนนะครับ คุณทุกคนครับวันนี้ ขออนุญาต เล่าเรื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญสักหน่อย เพราะว่า ท่านได้สอนไว้เยอะแยะเลยครับในองค์ประกอบต่างๆแต่สิ่งที่ท่านได้นำเสนอนี้ มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ พึงนำมาสอนจิตสอนใจเราเสมอครับ ท่านทั้งหลายครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญบอกว่า ขออนุโมทนาสาธุการ กับผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ฝึกกำหนดจิต ใครได้ฝึกกำหนดจิตต้องทำได้ทุกอิริยาบถ เพราะ ถ้าอารมณ์เกิดไม่ดี กำหนดให้มันดีสิ ถ้าจิตไม่ดีทำอะไรก็เสียครับ จิตเราต้องดีไว้ก่อน ดังนั้นท่านทั้งหลายที่เป็น ครูบาอาจารย์ที่สอนนักเรียน เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าอารมณ์ค้าง อารมณ์ไม่ดีก็สอนได้ไม่ดีครับสอนไม่ได้ผล ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจ อารมณ์มันเสียอารมณ์ค้างก็ขายของไม่ได้ครับ ถ้าเป็นนักเจรจา นักลงทุนนักธุรกิจอารมณ์เสียก็ติดต่องานไม่สำเร็จ ดังนั้น การแก้ไขปัญหาคืออย่าให้อารมณ์เราค้าง เวลาใจดีกลายเป็นคนใจดำเพราะอารมณ์เราค้างใจสูงกลายเป็นคนใจต่ำใจงามก็กลายเป็นคนใจโลเล คนมีเสน่ห์ก็กลายเป็นคนน่าชัง คนพูดน่าฟังกลายเป็นพูด ไม่เข้าหูคน มันออกมาชัดเจนครับ ดังนั้นอารมณ์ดีมีปัญญาท่านจะได้รับได้มรรคได้ผล อานิสงส์สมความมุ่งมั่นปรารถนา หลวงพ่อจรัญจึงได้สอนย้ำเลยนะครับว่า มีคติธรรมนิยม ของโบราณสอนมาว่า เวลาใดทำใจให้ผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วมีค่าคือราศี เวลาใดทำใจให้ราคี เหมือนมณีแตกหมดลดราคา ความสุขทางใจนั้นหายาก คนส่วนมากไม่ค่อยชอบแสวงหา ชอบแสวงหาแค่สนุก หูสนุกตา แล้วผ่านชักจูงมาให้ยุ่งยากใจครับ ดังนั้น ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ว่า เราไปไหน เราไปแบบคนมีใจพระ คนมีใจพระเป็นยังไง คนมีใจพระไปไหนก็สวดมนต์ไหว้พระครับ ไปไหนก็แผ่เมตตาครับ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญบอกว่า หลักใจของอาตมานั้น คือสวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ อย่าทิ้งงานและหน้าที่ที่ทำ โปรดอโหสิกรรมก่อน แล้วจึงค่อย ทำจิตอ่อนแผ่เมตตาครับ คล้องจองกันทั้งหมดเลยนะผม ขัดเกลาให้เรียบร้อยนะครับ สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ อย่าทิ้ง งานและหน้าที่ที่ทำ โปรดอโหสิกรรมก่อนแล้วแผ่จิตอ่อนๆผ่อนเมตตานะครับ ถ้าอโหสิกรรมใครไม่ได้ เมตตาไม่มีวันแผ่ออกได้ครับ ไม่ได้ผล หลวงพ่อจรัญเล่าให้ฟังว่า อาตมาไปยุโรปห้าประเทศ แผ่เมตตาอยู่เจ็ดวัน กว่าจะได้เดินทางขึ้นเครื่องบิน แผ่ล่วงหน้าเจ็ดวันนะครับ ได้ผลเลย สมคาดปรารถนา ไปเข้าบ้านสาวยวน สาวลาว ไปสอนเขาที่กรุงปารีสฝรั่งเศส มีหลักฐานอ้างอิงดังกล่าวทุกประการ ขออนุโมทนาสาธุการ ท่านใดที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นบิดามารดาของลูก แผ่เมตตาให้ลูกด้วย ให้ลูกได้เรียนหนังสือเก่งๆ เราเป็นลูก เราเป็นบุตรเป็นธิดา เราก็แผ่อุทิศส่วนกุศล สร้างความดีให้แก่บิดามารดาไปด้วย ทำทั้งไปและกลับ ประคับประคองถนอมน้ำใจให้พ่อแม่ตลอดไป ท่านก็อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาล พี่น้องก็รักใคร่ปรองดอง พี่รักน้องน้องช่วยพี่ สร้างความดีให้กันและกัน นี่แหละ ถ้าโลกมนุษย์นี้รู้จักแผ่เมตตาให้กัน ครูแผ่เมตตาให้ศิษย์สอนอะไรก็ได้ผล ศิษย์แผ่เมตตาย้อนกลับครูทำอะไรก็กตัญญูรู้คุณ ไม่ปีนเกลียว มีสัมมาคารวะซึ่งกันและกัน นี่แหละ คือสิ่งที่โลกเรา ปรารถนาอยู่ กรรมฐานที่สูงสุดในพระศาสนา ไม่มีดียิ่งกว่านี้ กรรมฐานคือสิ่งสูงสุดกว่านั้น ดังนั้นทำอะไร จงทำด้วยความตั้งใจ ทำไปด้วยใจศรัทธา ทำด้วยความเคารพ ให้สุขสงบตามมา ทำด้วยความถูกต้อง ไม่บกพร่องอย่างไร ชีวิตจึงแจ่มใส ใจจึงเบิกบานครับ ดังนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงบอกว่า ท้ายที่สุดนี้ ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยอำนาจบุญกุศลทั้งหลาย โปรดประทานพรให้ท่านผู้ปฏิบัติธรรม จงงอกงามไพบูลย์ในพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเจริญรุ่งเรืองในธรรมสัมมาปฏิบัติในหน้าที่ทุกประการ และจงเจริญด้วยอายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใด ขอท่านทั้งหลาย จงสำเร็จมุ่งมา่ปรารถนา ทุกรูปทุกนามเถิดน้อมกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ครับ ด้วยบุญใด อันปวงข้าพุทธเจ้ากระทำดีแล้วขอถวายเป็นเครื่องบูชา แด่หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโมพระธรรมสิงหบุราจารย์ ด้วยเสียงกล้าวกายใจจิตวิญญาณเถิดสาธุสาธุสาธุครับ ตามนี้เลยครับคุณ